พี่แจน
จ้าอะไร
ดูนี่ดูที่
อะไร
ทางโค้ง
ไหน
คังคก
เอ้า มันมา
อาอาอาคังคกคังคก
มัน
ไหนไหนไหน
มันมาได้ไงล่ะลูก
มันอยู่ในรองเท้าอยู่ในรองเท้าใช่ไหมอย่าจับ
เอ๊ะ
อย่าจับอย่าจับ
อย่าจับ
คังคก
อย่าจับอย่าจับ
คังคกคังคก
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ อุทัยเทวีลูก
เอ้ย
เออเอ้ยแม่กลัว
ไม่กลัว
อุทัยอุทัยเทวีลูก
เป็นชีวิตกัน
นางอุทัยเทวี
ไปดูกันเถอะ
มีพลอยพลอยดิคู่นี้พลอย
เออ
คู่นี้คู่นี้
จะไปดูคิงคางคกอยู่ กบ กบพะนะ
ปล่อยเข้าไปเร็วเอารองเท้าไปเก็บ
ว่าจะเอากางเกงอันนี้ด้วยนี่
มาแล้ว
ว่าจะเอากางเกงมาเย็บนี่ ของแอนนี่
อ้าวแม่กลัวแม่ไม่เอาแล้วแม่ เอาคนนี้ด้วยนะ
รอปันนี้ก็มีผู้สาวไงพี่น้องพนนะพนนะไม่ใช่ว่ามีผู้สาวนะเขาไม่เปิดใจ
เนี่ยเหรอฮะ
ลูกชายข่อยบ้านได้เปิด อ๋อรองเท้าแม่เหรอลูก รองเท้ายายแต่นนั่นน่ะนั่นน่ะ ลอกมาแล้วว่าใส่กับลอกมาละเออมีอะไรอีกรองเท้าตาเล่นั่นน่ะรองเท้ายายแตน <laughs> แอนยังจำได้อีกเอ้ยรองเท้ายายเหรอลูกอ๋อ
นี่ตั้งแต่นึงนะ
โอเค
เออ
เอาให้ให้ยายใส่ใครใคร
มา
ให้ใจยังใคร
นั่น
ถือให้
ยังเท้า
อืมรองเท้าเหรอคะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาเพชรเอารองเท้าพ่อมาค่ะ
โอ้โอ้เปื้อนเปื้อน
ไหนรองเท้าพ่อน่ะสีสี
เจียมกิน
นู่นเออมามามานี่
ให้ใจใครยังเท้า
ใส่รองเท้านะคะ
เอาไปใส่ช้างแม่น้อย
เท้า
ค่ะค่ะค่ะใส่คนของข้างเลยนะ
ไม่ใช่ตรงนี้
โอ้เดินตรงไหนลูก
ตรงนี้
เออเดินเอายายยายเดินตรงนี้เหรอคะ
ตรงเนี้ย
อ่ะเชอะถึงถึง
เขาจะจับมือเอง
เอาจับมือเอง โอ้ยจับมือเองโอ้
ไปนะ
จ้า ไป
อาที่กอดนะกอดจะแต่งก็กอดที่อาที่นะ
ไอ้ที่กอดยายแตนยายที่
ไม่รู้
เขาให้กอดน่ะ
จะบอกยัง
เขาให้ยายที่กอดยายแตนกอดยายแตนหน่อย
ไม่กอดยายแตนเหม็น
ว้าปาดคนสารคามเชียงกินกำลัง ค่ะ
โอ๊ยเอาออกไปไหนเนี่ยโอไปไหน
เออไปไหน
โอไปไหน
อบไปไหนอบอ่ะ
อบไปแล้ว
อบอบไปแล้วลูก
อบหมอนเหรอ
อืม
แล้วรองเท้ารีวิวรองเท้าเท้ามา
หมดยัง
ไม่น้องหมดแล้วอ่ะ
เอาของหนูมาใส่ด้วยเนี่ยของหนูอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยของหนูนี่เก็บเข้ามาให้หมดเลย เก็บเข้ามาเลย เออใช่ใช่นะคะ เก็บเข้ามาเลยตอนนี้ยุงกำลังเยอะเลยเข้ามา
ไม่จ๋า
อ่ะเก็บแล้วเก็บแล้วก็เรียงด้วยนะน้องพลอยนะ
ไม่หมดนะ
ฮะอะไรอ่ะลูก
มันทำไม
เปื้อนเลยเหรอ
โอ้
ว้าเหยียบอะไรมา
ไม่ทำไม
แม่
ขอโทษไม่ไม่ตั้งใจ
อ้า
ของพลอยไว้ชั้นไหนชั้นนี้เหรอ
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ เออ มันมันเหยียบอะไรมาไม่รู้ เขาก็เลยขอโทษ
นี่ไงนี่ไงคู่กัน
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
คู่หนึ่งใช่ค่ะ
อืมพลอยเพชร
พลอยไอค่ะ
เอาอีกข้างหนึ่งอะลูก
ข้างหนึ่งค่ะ
โอ้ยคนนี้ทำงานนะ อีกคนหนึ่งไปไหนเนี่ย คนหนึ่งใส่หัวเลยพี่น้อง อ่า เอาคู่นี้ด้วยนะ โอ้ไปอีกแล้วเหรอ โอ้ยค่อยวิน